ครับ กราบขอการคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่านทุกคน เอาวางมือลง ในช่วงโอกาสต่อไปก่อนที่พระคุณเจ้า จะได้ออกรับภัตตาหาร การถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งบุญเป็นบรรยากาศแห่งธรรมในแดนพุทธภูมิ ตั้งแต่พวกเราเดินทาง วันที่ 8 วันที่ 9 จนถึงวันนี้ เราก็ได้ร่วมกันในการสร้างบุญสร้างบารมี จะเรียกว่าตลอดเส้นทางก็ว่าได้ ก็มีทั้ง สุขมีทั้งทุกข์ทั้งสะดวก ทั้งมีปัญหา อะไรหลายอย่าง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะผ่านพ้น จนมาถึงวันนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่มีคุณค่าไม่ธรรมดา พวกเราได้ร่วมกัน สร้างความงดงามให้กับชีวิต ถึงแม้ว่าเราจะมาจากต่างถิ่นต่างที่ แต่พอเรามาถึงที่นี่ ความงดงามแห่งบุญก็เกิดขึ้น อย่างภาพตอนนี้ ทั้งพระคุณเจ้าเกือบ200รูป ทั้งพวกเรา ญาติโยมจากเมืองไทย ทั้งลูกหลานพี่น้องชาวอินเดียที่ได้ มาร่วมฟังธรรม แต่ไม่รู้จะรู้เรื่องหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่ามานั่งฟังด้วย อันนี้เป็นภาพที่ หาได้ยาก ภาพที่พวกเราอยู่ร่วมกันถึงแม้ว่า จะไม่รู้จักกัน จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าการที่เราได้ทำความดีร่วมกันเนี่ยมันงดงาม ความงดงามจากการให้ทาน การสื่อสารที่มีคุณค่า คือการที่เราได้ให้ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือ อันนี้ถ้าเราเห็นคนได้ช่วยเหลือคนอื่นก็ดีได้ ให้ทานคนอื่นก็ดี แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน เวลาที่เราได้เห็นเราก็จะมีความรู้สึกแบบ ปิติอิ่ม มีความรู้สึกจนบางครั้ง อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ร้องไห้กับความดี ร้องไห้กับความรู้สึกที่ เห็นคนอื่นเขาทำดีเราก็มีความรู้สึกแบบ เกิดความอิ่มใจเกิดความสุขใจปิติใจไปด้วย สิ่งเหล่านี้มีความงดงาม เวลาที่พวกเราได้ช่วยเหลือคนอื่นเวลาที่เราได้แบ่งปันคนอื่น หรือว่าเราเป็นผู้เสียสละ มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ากับจิตใจเรา การให้การเสียสละ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด ความงดงามในชีวิต การที่เราไม่เบียดเบียนคนอื่น การที่เราไม่เอาเปรียบคนอื่น จะเรียกว่าสำรวมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็คือเรามีศีล ความงามก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราสามารถที่จะ อยู่ร่วมกันด้วยการสำรวมระวัง การที่เราจะมีปัญหากันกระทบกระทั่งกัน อะไรอะไรที่จะเกิดความไม่พออกพอใจก็ลดน้อยลงไป หรือว่าอาจจะไม่มีเลยสำหรับบางครั้งบางคน ที่เราอยู่ด้วยกันเพราะเรามีศีล เพราะเราไม่เบียดเบียนกันเพราะเราไม่เอาเปรียบกัน ถ้าเราอยู่ร่วมกันด้วยสมาธิ หรือว่าด้วยปัญญา คือสามารถมีความอดทน หนักแน่นมั่นคง ไม่เอาเรื่องเล็กน้อยไม่เอาเรื่องไม่เป็นเรื่อง มาเป็นเรื่องขวางกั้น บางคนทำบุญมากมาย ทำบุญมาเหนื่อยยากลำบาก เหนื่อยทั้งกาย ทั้งกำลังทรัพย์ แต่ว่าบางครั้ง เอาบุญไม่ได้ ใจไม่ถึงบุญ บางครั้งเอาเรื่องเล็กน้อยมาเป็นเรื่องขวางกั้นบุญ ที่สามารถทำให้เกิดคุณค่ากับตนเอง ทั้งที่เราอยากทำอะไรเยอะแยะมากมาย ทั้งที่เราอยากทำอะไรแบบเต็มที่ แต่ว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ เราก็เอาความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นเครื่องขวางกั้นบุญของเรา เอาความรู้สึกที่ ไม่ควรแลกพูดแบบไม่ควรแลก คือบางอย่างเนี่ย ถ้าเราสามารถจะมองข้ามได้หรือว่ายกจิตใจ ที่จะสามารถที่จะข่มใจได้อดทนได้นิ่งได้สงบได้ เราจะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ได้ประโยชน์อย่างมาก แต่เพราะว่าเราไม่มีความมั่นคงเรียกว่าไม่มีสมาธิ ไม่มีความหนักแน่นไม่มีความสม่ำเสมอ ไม่มีปัญญา ไม่สามารถที่จะ รู้เท่าทันกิเลสของตนเอง แล้วก็ไม่เข้าใจกิเลสของคนอื่น ถ้าเราเข้าใจกิเลสของคนอื่นว่า บางครั้งบางคนก็มีผิดมีพลาด บางครั้งบางคนยังมีกิเลส เป็นคนที่น่าสงสาร คนที่มีความโลภมากๆคนที่มีความโกรธมากๆหลงมากๆเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบทางธรรมเนี่ยเหมือนกับเป็นคนป่วย เวลาเราเห็นคนป่วยเรามีความรู้สึกยังไง เห็นคนป่วยเห็นคนทรมาน ไม่รู้ว่าเขาจะตายไม่ตายจะรักษาได้รักษาไม่ได้ อะไรหลายอย่างที่เขาได้รับ ถ้าเราคิดว่าคนที่มีความโลภมากๆคนที่มีความโกรธมากๆคนที่มีความหลงมากๆให้เราคิดว่าเหมือนเขาเป็นคนป่วย เป็นคนที่น่าสงสาร เป็นคนที่จะต้องทุกข์ทรมานไปอีกนานแสนนาน ถ้าเขาไม่สามารถที่จะ เอาชนะจิตใจตนเองเอาชนะสิ่งเหล่านั้นหรือว่าลดละสิ่งเหล่านั้นได้ อันนี้เราต้องเข้าใจนะ ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราก็จะมองบุคคลเหล่านั้นเป็นคนที่น่าสงสาร แล้วเราก็เข้าใจตนเอง ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะ เป็นผู้มีธรรมะนะ เราจะเอาความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเราจะเอาความโกรธ มาเป็นเครื่องทำลายความสุขของตนเอง หรือจะเอาความโลภมาทำลายความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรหรือจะเอาความหลง มาทำให้เราแบบเสียเวลา ความรู้สึกเหล่านี้ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้มีปัญญาเราก็จะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่คู่ควรกับเรา ไม่สมควรกับเรา เพราะว่าเราเป็นผู้มีธรรมเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมจิตใจเราอยู่สูง จิตใจเราอยู่สูงกว่าสิ่งเหล่านั้นจิตใจเราดีกว่าสิ่งเหล่านั้น ความรู้สึกที่เราเห็น บางทีเนี่ยน่าสงสารนะ บางคนที่มีความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดีอิจฉาริษยาก็ดี อันนี้เป็นคนที่น่าสงสาร แม้แต่เราเอง บางครั้งแม้แต่อาตมาเองเวลาโกรธขึ้นมาบางทีก็มีความรู้สึกกับพระ กับโยมบางทีเรามีความรู้สึกพอคิดไปขึ้นมาโอ้เรานี่น่าสงสารเนาะ คือทั้งที่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตนเองเป็นทุกข์แต่เราก็ยังไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาใส่ใจตนเอง ทำให้ตนเองต้องเหนื่อยทำให้ตนเองต้องเสียเวลา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรามาอยู่ร่วมกัน การเดินทางร่วมกันเนี่ย มันเป็นเครื่องวัด วัดทั้งกายทั้งสุขภาพ วัดทั้งใจความอดทนความเข้มแข็ง ในการเป็นอยู่วัดการเสียสละ วัดการแบ่งปัน วัดการที่เราจะสามารถที่จะ เอาชนะความไม่พออกพอใจ ถ้าเราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ก็แสดงว่าจิตใจเราเนี่ยสูงขึ้นจิตใจเราเจริญขึ้น ความงดงามในชีวิตของพวกเราก็เกิดขึ้น อย่างวันนี้ทั้งพระคุณเจ้า ที่มาจากต่างพี่ต่างน้อง หรืออาจจะต่างที่แต่ว่าก็มาอยู่รวมกัน ในการสร้างบารมีให้เกิดความงดงามด้วยกัน ญาติโยม ก็มาจากต่างพี่ต่างน้องต่างพ่อต่างแม่ แต่เราก็มีจุดหมายเดียวกัน คือการที่เราจะสร้างบุญ สร้างคุณงามความดี ชีวิตของพวกเราน่าสงสารนะ ทุกคนก็มีความทุกข์ทุกคนก็มีปัญหา ทุกคนก็มีอุปสรรค ชีวิตแต่ละคนทุกกายก็ดีโรคภัยไข้เจ็บทุกใจก็ดีกิเลสตัณหาตนเอง ที่ต้องอดต้องทนต้องฝึกต้องหัด ชีวิตของพวกเราทุกคน เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นร่วมทุกข์เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องเห็นใจกัน และอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้ ถึงแม้เราจะไม่รู้จักกันอย่างลูกหลาน อาตมามีความรู้สึกแบบสุขใจครับไม่รู้จะอธิบายยังไง เห็นครูบาอาจารย์หลายท่านที่เดินมา ซึ่งบางครั้งก็อาจจะคิดว่าเราเป็นพระเราเอาสิ่งเอาของไปให้โยม มันอาจจะดูเหมือนว่าเราเป็นพระ มันจะเหมาะไหมอะไรไหม แต่ว่าถ้าเรามองถึงคุณธรรม มองถึงจิตใจ การให้การแบ่งปันการเสียสละงดงาม ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครยังไงก็ไม่รู้ละที่เราเดินผ่านมาเนี่ย ลูกหลานตัวเล็กๆนั่ง โอ้นี่ น่าชื่นชมนะเนี่ยมานั่งอยู่กับเราได้ มานั่งถึงจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เขามานั่งอย่างนี้ได้ ถือว่าเขามีความ ให้ความสำคัญให้ความเคารพ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้เรื่องแต่ว่าเขาก็มาร่วมในกิจกรรมเราได้ สิ่งที่เราสามารถสื่อสารก็คือการให้การมีความรู้สึกที่สื่อสารไปสู่จิตใจเขาด้วยหน้าตาด้วยสายตาด้วยการให้ด้วยการแบ่งปัน เขาก็น่าสงสารนะ พวกเรานี่อาจจะมีบุญ ในการได้อยู่ได้กินได้แต่งได้อะไรดูดีสวยงาม หรือว่าได้กินอิ่มได้นอนหลับให้สบาย แต่ว่าถ้าเรามองดูเขาแล้ว ชีวิตแต่ละคนก็มีกรรมไม่เหมือนกัน ส่วนหนึ่งเราก็ยอมรับ ในส่วนกรรมแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน วันนี้ต้องขออนุโมทนากราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเถระ ที่มานั่งตากแดดด้วยกัน มาเดินเจ็บเท้ามาเดินเหนื่อย ซึ่งท่านอยู่วัดท่านก็สบายอยู่แล้วนะ มาพูดถึงพระเถระครูบาอาจารย์ ในการที่ท่านอยู่วัดของท่าน มีแต่สั่งพระมีแต่สั่งโยม สงสัยจะเป็นกรรมหรือเปล่าไม่รู้ มาที่นี่ถูกสั่งบ้าง ถูกสั่งให้นั่งตรงนั้นขยับตรงนี้ ไม่รู้ว่า ต่อไปไปกับอาจารย์จรัญดีหรือเปล่าจะไม่ไปสั่งมากเหลือเกิน ก็รู้เลยว่าทุกข์แต่ท่านก็ยังมาอยู่ อันนี้ไม่ใช่หลอกท่านมาเลย แต่ว่าล่อลวงวะ ไม่ใช่รอ คือว่า อยากให้ท่านมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน เพราะว่าการที่เราจะได้เดินจาริกในแดนพุทธภูมิได้เห็นบรรยากาศอะไรต่างๆนี่ มันไม่ใช่ว่าจะมีได้ทุกวันทุกเดือนทุกปี อนาคตก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มาอีกไหม สุขภาพร่างกายจิตใจ หรือว่า ความพร้อมอะไรหลายอย่างมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นขอพวกเราทั้งหลาย ได้ดีใจนะถึงเราจะทุกข์เราก็ทุกข์เพื่อทำ เพื่อการปฏิบัติเพื่อการฝึกฝน ถึงเราจะลำบากเราก็ลำบากเพื่อบุญ ลำบากเพื่อคุณงามความดี ถึงเราจะให้ก็เป็นการให้ ที่ให้เกิดความรู้สึกที่มีคุณค่า การให้เป็นการได้ยิ่งกว่าได้ เพราะถ้าเราเอาเราก็ได้คนเดียว ถ้าเราให้เราจะมีความรู้สึกว่าเราได้ให้ได้แบ่งปัน ก่อนโน้นจะมาไปพักที่วัดสันติวันโอ้อาจารย์ท่านพูดดีมาก ท่านบอกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราช่วยเหลือกัน เราต่างคนต่างได้ แต่ถ้าเราแข่งกันเนี่ยจะได้อยู่คนเดียว หรือได้อยู่พวกเดียวถ้าแข่งกันเพราะว่าคนอื่นจะไม่ยอมแต่ถ้าแย่งกันทีนี้ ไม่ได้เลยทั้งคู่เสียหายหมด ฉะนั้นถ้าเราแย่งกันเนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันจะเสียหายถ้าแข่งขันกัน มันก็จะได้พวกหนึ่งพวกหนึ่งไม่ได้แต่ถ้าเราช่วยกันเราจะได้หมดเลย ได้ด้วยกันหมด ได้คุณได้ค่าได้ประโยชน์ด้วยกัน มาก็ขออนุโมทนา กับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ขออนุโมทนากับคุณแม่ดร.แม่ชีทัศพรของคณะ และก็พี่น้องญาติโยม ทั้งคณะแม่ครัวก็ดีทั้งวัดไทยสิริราชคฤห์ทั้งพี่น้องจาก ทุกที่ที่พวกเรามาอยู่ด้วยกันถือว่าพวกเราพวกเดียวกันนะ ลูกหลานพี่น้องอินเดียข้างหลังก็พวกเดียวกันกับเราเนี่ย พวกไหนก็พวกมานั่งอยู่ที่นี่ด้วยกันนี่แหละ ต่อไปจะเป็นพวกอื่นก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นพวกเดียวกัน ขอพวกเราได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีร่วมกัน การทำความดีร่วมกันยิ่งทำก็ยิ่งส่งเสริมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมให้พวกเรามีความมั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นใจในการปฏิบัติในการฝึกฝนตนเองให้สามารถที่จะเข้าถึงธรรมที่ยังไม่ถึง ทำให้แจ้งในธรรมที่ยังไม่แจ้งสามารถนำตนให้ได้คุณค่านำตนให้เกิดประโยชน์เป็นเหตุเป็นปัจจัยจนสามารถที่จะนำตนไปถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุ ทีนี้ก็เตรียมกรวดน้ำรับพร ให้มีน้ำกรวด ญาณก็ได้ ไม่มีอะไรอ่านใจเอา ขออนุโมทนา ทีนี้ก็พนมมือนะ ลูกหลาน ต่างพนมมือนะ นั่นโอ้บอกพนมมือของไปจักไว้ อธิษฐานจิตอุทิศบุญให้กับ ผู้มีพระคุณทั้งหลายตลอดทางญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์ก็ขอให้มีส่วนบุญด้วยทุกบุญทุกอย่างเทวาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวร เปรตเปตชนสรรพสัตว์ทั้งหลายขอจงมาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เอ ตโย วิวัช ตุสัพพะโรโควินัสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีเท คา ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒ ปจายิโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโท ปรโต ปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาเวสุขัง อธิการจติอายุปัตตวาภรัง นางสุขันจะปฏิภาณโทติอายุยัต โหติยาทยาโทปปาส ติภวตุสัพพมังคารังรัก เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สัพพมังคารังรักขันตุสัพพ วตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต